สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องข่าวประจำวันศุกร์แบบนี้ศุกร์ที่
ค่ะ
9 ตุลาคมกับเราสองคนครับ ผมพีพฤทธิ์แก้วพิบูลและพี่ลูกน้ำปาจารีสวนสินพงศ์สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีไอพี
อ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ
เออ
จะไปจีบอีน้องคนงาม
เออ อ่าใช่เลย
พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิญถาม
อ่าอีกรอบ
เดี๋ยว เริ่มไม่ถึงแล้วต้องเริ่ม
เออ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 
ยกตัวเองขึ้นมาแล้วนะครับผม
ขอต่อมันจะมีแบบท่อนที่โต้ตอบกัน
ร้องไงอะพี่
จำไม่ได้
โน่นแน่นกเขากรูจุก
เออเอออันนั้นอีกเพลงหนึ่งเออ
ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมอยู่กับรายการตีฆ้องร้องข่าวในวันนี้เป็นการทิ้งทวน
ค่ะ อ๋อ
รูปแบบเก่านะครับจันทร์หน้าจะเป็นรูปแบบใหม่ชั่วโมงครึ่งอัดแน่นนะครับผม
ค่ะ อืม มาแล้วเหรอมาแล้วใช่ไหมมาแล้ว
มาแล้ว น้องแพรบอกว่าวันจันทร์หน้า 12 ตุลาคมรูปแบบใหม่ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ ใช่แล้วนะคะวันนี้คุณผู้ชมบอกเอ้ยทำไมเราไม่ใส่ทีเชิ้ตของตีฆ้องร้องข่าวที่ปกติเราจะใส่เป็น
เป็นสากลนิยม
วันนี้ทำไมเราดูแบบเหนือเหนือ ใต้ใต้ก็ไม่เชิง กลางๆก็ไม่ใช่
อันนี้ชุดกรีดยางไหมครับน้องเช้า
เอออันนี้เป็น
ไม่ใช่
เตาห้อม
อะไรเป็นเตาห้อม
คือยังไม่ถึงกับเป็นหม้อ
เป็นเตาอยู่
เป็นเตาอยู่
ถ้าเป็นหม้อนี่มันจะยิ่งกว่านี้ใช่ไหม
มันก็จะยิ่งกว่านี้อันนี้เป็นแบบว่าประยุกต์มาแล้วแล้วก็มีดอกไม้ไทยๆ
คุณปัจจรีเล่นมุกครับผม
เออ
ขอมอบเดี๋ยวนะไม่
<laughs> ค่ะค่ะ
ขอมอบดอกไม้ในสวน
เออ อ่านี่เลยอยากได้
นี่คือสวนกทมที่พี่ลูกน้ำไปเด็ดมาเมื่อกี้
ให้เลย ไม่ใช่อันนี้เป็น ดอกไม้พลาสติก ถึงสวยก็ทำด้วยพลาสติก
พลาสติกไอ้ยาเอาไม้ผมไหมพี่
<laughs> ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สองไม้ดีกว่า
วันนี้เสียงไม่ค่อยดี
อันนี้คือแม่บ้านเขาใช้ในการจัดประชุมไปแล้ว
เออ ยืมคุณแม่บ้านที่ห้องน้ำชั้นหนึ่งมาใจดีมากเลยนะคะอืม
ครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เราแต่งตัว
ค่ะ
ตามใจเราหรือเปล่า
เออคืออะไรอ่ะมันก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งมันก็มีกิมมิค
ก็ใช่นะ A gimmick
กิมมิค
G I M M I C K gimmick แปลว่าลูกเล่นลูกล่อลูกชน
เออหรือธีม
theme
อืม
T สะกดไงวะพี่
H
T H E M E theme ก็คือเป็นคอนเซปต์หรือว่าเป็น
M E เออ รูปแบบเออแบบเหมือนงานแต่งต้องมีธีมเอออะไรอย่างเงี้ยปาร์ตี้ต้องมีธีม
หัวเรื่อง theme คอนเซปต์มันเหมือนกัน
วันนี้คือธีมอะไรคะเราสองคน
นะครับผม วันนี้คือธีมของผ้าไทย
อ๋
หรือผ้าพื้นเมือง
อ อ่าอ่า
นะครับอย่างเช่นชุดผมตอนนี้เนี่ยบางคนบอกว่านี่เป็น
ค่ะ คืออะไรยังไงอ่ะ
จีนควบหรือเปล่า
เออเออเออฮะจีนควบ
จีนห่อ
โอ้โหยิ่งกว่าเตาหม้ออีกนะเอ้ยเตาห้อมเตาห้อมเออ
เอาว่ะ คือ ชุดนี้ผมขึ้นเหนือไป
ค่ะ อ่า
ที่ไปเที่ยวเขาค้อกับภูทับเบิกมาแล้วคือเห็นเขาใส่คือไม่รู้ว่าเป็นชนเผ่าอะไรเหมือนกันอันนี้ไม่รู้จริงๆแต่คือใส่ประมาณนี้
เอออ่า เออเออเออ อ่า
อาจจะมีอิทธิพลของจีนทาง 12 ปันนาหรือเปล่า
ค่ะ เหนือเหนือหน่อยอืม
แต่นี่คือชุดที่มีในประเทศไทยและซื้อในเมืองไทย
เออ เออมันดียิ่งกว่านั้น Made in Thailand OTOP OTOP
ไอการปักอะไรนี่ บอกเลยตัวนี้นะครับผมอันนี้ภูมิใจมากซื้อมาแค่เลยนะ
ค่ะ อ่ะ เท่าไหร่
200 บาท
จริงป่ะ
คือถ้าเกิดคุณผู้ชมได้สัมผัสตรงนี้เนี่ยเขาปักเนี่ยเขาไม่ได้ใช้จักรปักนะเขาใช้มือปัก
ละเอียดมากเลยนะ
200 บาทผมภูมิใจมากเลย
ใช่แล้วพอพี่
คือเขาขาย250ไปต่อเขาเหลือ200
อ๋ออย่างนี้นี่เองแต่พอพี่ใส่เนี่ยมันดูไม่ใช่200นะ
มันดูเหลือ100เดียว
ไม่ใช่ดูเป็น 2,000 นะ
เอ้ย
คือแบบเราให้ราคางานปักที่งดงามแล้วก็นายแบบที่สวมใส่ด้วย
ชอบ แต่ข้อนี้มีข้อติข้อเดียว
อะไรคะ
คือผมอยากได้มาก ไซส์ไม่มีครับผม
อ๋อ
ลอยนะครับผม
<laughs> เอวลอยนิดนึง
ยืนไม่ได้ เอวลอยแล้วนี่จะเห็นสะดือแล้วไม่ดีนะครับผมเอวลอย
นะคะดูเหมือนพ่อเฮียง พ่อเฮียง
อะไรคือพ่อเฮียงอ่ะ
พ่อเลี้ยง
อ๋อพ่อเลี้ยงไม่ใช่นายฮ้อยใช่ไหม
ไม่ให้ในห้อย
อ๋ออันนี้เป็นชุด
พ่อเฮียง เตาห้อม
เสื้อผ้าเต่าห้อมนะครับผม
เดี๋ยว
บางท่านอาจจะชุดนี้ในการใช้กรีดยาง
ใช่ได้หลายภาค
ได้หลายภาค
นะคะแล้วก็
ภาคไทยภาคอังกฤษ
ภาคพิสดารก็ได้เหมือนกัน
ใช่ นะครับผมอ่ะ
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่ง
ยังไงคะ
ธีมนะฮะคือธีมผ้าไทยธีมผ้าไทยนะครับก็ใครอยากใส่ผ้าไทยคือบางคนบอกว่าจะให้ใส่ผ้าไหมใช่ไหมใส่จุงกุเบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะลำบาก
ใช่แล้วค่ะ บางคนอาจจะรู้สึกลำบากอาจจะแบบเฮ้ย โจงกระเบนมันเวลาจะแบบเข้าห้องน้ำยากนิดนึง
หรือชุดราชปะแตน
เออ
เวลาผมมัดแล้วจะเอาไปเหน็บข้างหลังเวลาเข้าห้องน้ำมันจะลำบาก
นั่นสิ
คือเอาแค่นั้นแหละที่เราหาได้
เดี๋ยวมันไปแบบว่าสยายกับน้ำอย่างเงี้ย
โอ้เปียกอีกทีนี้ เหลืองเลยอ่ะ
<laughs> โอ้
ไม่ดีอีก
ย้อมสีเลยอ่ะ
ย้อมสีเอาที่ใส่ได้สะดวกสบาย
ค่ะใช่นะคะ
นะครับผมอ่ะ
ได้ยินข้างในตะโกนมาว่านะเข้าเรื่อง
บอกว่าพูดเรื่องธีมกันได้พอแล้วไปเรื่องรายการเราบ้างนะครับผมมา
เข้าเรื่องกันเลยนะคะวันนี้คุณผู้ชมก็ยังสามารถตีฆ้องกับเราเข้ามาได้นะคะที่ช่องทางเดิมของเราเริ่มตั้งแต่เบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะคะ 0968587245 น้องแพรรอรับสายอยู่เนอะ
ตีฆ้องได้ไม่ต้องมาตีหัวเรา
ไม่ต้องค่ะ
นะครับหรือจะแอดไลน์เข้ามาได้ที่ตีฆ้อง
ค่ะ
.metrotv เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะหรือว่าสายด่วนร้องทุกเบอร์นี้นะคะยังโทรมาได้ทุกเรื่องทุกปัญหาจริงๆขอเพียงเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ของเรา
เอาให้จบไหมพี่กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์
อมรรัตนโกสินทร์
มหินทราอยุธยามหาผมว่าเราจะยาวเกินไปแล้ว
มหินทรา ที่มองไปทางนู้นนี่เพราะว่าในสตูดิโอเรามีชื่อเต็มของกรุงเทพมหานครติดเอาไว้ที่ผนังเลย
คือเรา มีเขียนไว้อยู่แล้ว ผมบอกเลยว่าผมไม่สามารถจะเอี้ยวไปและอ่านได้เพราะว่ามันไกลแต่พี่ลูกน้ำสามารถจะอ่านได้เพราะว่าพี่ลูกน้ำมีสายตาที่กว้างไกล
ค่ะ หรือสายตายาว
พี่เล่นเองนะครับผม
<laughs> พี่ต้องเล่นตัวเองก่อน
ใช่
ไม่เขาบอกสายตายาวมันจะเริ่มตอนอายุ40กว่าปะ
อ๋อเหรอครับ
คือพี่อีก30กว่าปีนะถึงจะถึงจุดนั้น
อะไรนะ
30กว่าปี
มิน่าละฟ้าผ่าโคมคามกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ
<laughs> ฮะ
อีกหนึ่งเบอร์สายด่วนพี่ฮีโร่ 199ขอเพียงส่งเสียงมาแล้วก็ขอเพียงแต่เขียนมาตู้ปอนอ
ค่ะ ใช่ค่ะ จะไปหาเลยในทันใดเพียงส่งมาที่นี่ตู้ปน 5555 ไปอยู่เป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความสบายใจ
หมดความกังวลใจนะครับจะมีเรื่องอะไรเขียนเข้ามาแล้วเราจะส่งพี่ๆทั้งพี่ๆฮีโร่และพี่ๆแต่ละเขตนั้นไปแก้ปัญหาให้ในช่วงนี้เลยรักเราน้อยๆแต่รักเรานานๆนะครับ
กังวลใจ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแต่รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ
พี่ครับเราต้องพูดตอนจบรายการ
เอานี่ยังไม่จบเหรอ
พูดเลยเหร
<laughs> นี่เราเล่นกันมานานมากเลย
อก็แล้วแต่ละกันอ่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเป็นข่าวของเด็กๆกันเลยครับ
เข้าข่าว ค่ะ ใช่มันเป็นเรื่องของเยาวชนนะคะ
ว้าว มาเลยว้าว
เฮ้ยวันหนึ่งเราบอกน้องแพรแต่งเป็นเด็กกันสักวันไหม เรามีข่าวเยาวชนน่ะแล้วกรุงเทพมหานครให้ความสำคัญกับเยาวชน
ปีหน้าเหรอ ที่พี่
เราควรจะแต่งเป็นเยาวชนสักวัน
คิดว่าผมจะหาเสื้อนักเรียนมาใส่ได้ไหม
พี่ว่ามีไซส์
แล้ว
พี่เคยเห็นเด็กนักเรียนที่อ้วนเกินกำหนด พี่ว่าพี่ใส่ได้
อ๋อ ไปซื้อมาใส่ซะ
<laughs>
แล้วต้องมาปัก
บางลำพูมี
ชื่อโรงเรียนด้วย
ใช่
พี่ปักโรงเรียนอะไรครับตอนม.
พี่
ปลาย
สว ไม่ใช่เสี่ยวโวย
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
สตรีวิทยา
สตรีวิทยาตรงนี้เอง
ตรงนี้นี่เอง
แถวแถวเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ย
อ๋ออุ้ยเราไปด้วยกันได้
อยู่ไหนอยู่ที่ไหน
ของผมยอหญิงวอแหวน
ยว
หาดใหญ่วิทยาลัย
ไม่ไกลกันมาก
ไม่ไกลกันเลยครับพี่พี่อยู่อะไรนะลาดดำเนิน
สว
ผมอยู่หน้าปัตตานีหาดใหญ่
หาดใหญ่เฮ้ยเด็กหาดใหญ่นี่
เรามีวอแหวนเดียวกัน
เขาว่าแบบมีความสามารถด้านแบบกีฬาสารพัด
นั่นคือส่วนใหญ่ อันนี้คือส่วนน้อยไม่มีความสามารถอะไรเลย
อันนี้เป็นส่วนน้อย เรียกว่าจุดอ่อนของโรงเรียน
ไม่ใช่แหมมาปักกันนะ
ไม่นะ
วันไหนดีอะพี่วันไหนดี
เดี๋ยวบอกน้องแพรกัน
วันเด็กปีหน้าไหม
ไกลไปอ่ะอยากแต่งแล้วอ่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดลอยกระทงเราไม่ต้องแต่งเป็นนางพม่ากันเลยเหรอ
แต่งเดี๋ยวบอกน้องแพรแต่ง
แล้วผมมาแต่งชุดอะไรผู้หญิงเนี่ยเหรอ
พี่ก็เป็นนายนพมาศนายนพเก้า
อ๋อ แล้วถ้าเกิดคริสต์มาสนี่ต้องเป็น
ซานต้า
ซานตาคลอส
ใช่พี่ติดหนวดอย่างเดียวจบเลย
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เป็นซันตี้ให้
เอาหนวดอีกแล้วเหรอ ครั้งก่อนหนวดสีดำอันนี้หนวดสีขาวนะ
เรายังไม่จบกันเลยใช่ไหม
โอเคมาข่าวแรกเรื่องของเด็กๆกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
เข้าข่าวกันเลยนะคะนี่เลยกรุงเทพมหานครนะคะเขาไปตรวจศูนย์เด็กก่อนวัยเรียนแล้วก็ไปพัฒนาให้ถูกต้องตามมาตรฐานด้วยอย่างที่บอกไปนะคะกรุงเทพมหานครให้ความสำคัญกับเด็กๆและเยาวชนเพราะเด็กๆและเยาวชนจะเติบโตไปเป็นคนที่ดีมีคุณภาพได้อย่างเราสองคนนะคะ
ตบมือเขาตบมือกันอยู่เมื่อกี้
อันนี้คือมีคุณภาพเลยหรือเปล่าอ่ะพูดถึงเด็กๆที่เขามีคุณภาพจริงๆอย่างเช่นนี่
น้องแสดงอะไรอะลูก
น้องๆกลุ่มนี้โอ๊ยอะไรอ่ะน่ารักอ่ะ
จิตใจตรงกันตืดตืดตืดผูกพันรักใหม่
ผูกพันรักใหม่น่าจะใช่นะคะ
ไม่น่าใช่นะแต่ถ้าเกิดสมัยเราเนี่ยเพลงนี้แน่นอน
ไม่ ต้องเพลงนี้เลยนะคะผู้ใหญ่ใจดีก็ไปร่วมงานกันนะคะท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณผุสดีตามไทยนะคะไปตรวจเยี่ยมที่นี่เลยเป็นศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนของชุมชนธรรมานุรักษ์นะคะเขาเป็นศูนย์ต้นแบบมาตรฐานด้านกายภาพด้วยแน่นอนเมื่อกี้เราเห็นการแสดงแล้วกายภาพน้องๆพร้อมมากนะคะท่านก็ไปมอบนโยบายไปให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะคะซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนชุมชนธรรมานุรักษ์เนี่ยตั้งอยู่บนที่ดินของมูลนิธิธรรมานุรักษ์นั่นเองแล้วก็จัดตั้งขึ้นเป็นชุมชนตามระเบียบกรุงเทพมหานครว่าชุมชนธรรมานุรักษ์นะคะเมื่อก่อนเนี่ยมีเด็ก30คนเองคุณพีแต่ปัจจุบันอาคารที่ดูแลเด็กเนี่ยมี3อาคารแล้วนะคะ
แค่นั้น จาก30
ใช่นะคะแล้วเด็กเนี่ย 245 คนแล้ว
โอ้โหเพิ่มมากี่เท่าเนี่ย
นะคะส่วนอาสาสมัคร 22 ท่านนะคะคณะกรรมการบริหารศูนย์มี 12 ท่านนะคะก็จะมีคุณสมานหมัดนุรักษ์เป็นประธานศูนย์นะคะซึ่งท่านรองผู้ว่าท่านก็บอกว่าศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนชุมชนธรรมานุรักษ์เนี่ยเป็น1ใน6ศูนย์ที่กรุงเทพมหานครจัดขึ้นเป็นโครงการนำร่องสนับสนุนทั้งให้ความรู้ครูพี่เลี้ยงวัสดุอุปกรณ์การปรับปรุงทางกายภาพครบเลยนะคะเพื่อให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเห็นว่าการที่ร่วมลงทุนพัฒนาเด็กในช่วงนี้สำคัญที่สุดเพราะเราเป็นการสร้างรากฐานให้เด็กก่อนจะเติบโตในช่วงวัยต่อไปนะคะศูนย์พัฒนาเด็กก็จะเริ่มจากทั้ง6กลุ่มเขตของกรุงเทพมหานครซึ่งจะมีศูนย์ที่เป็นต้นแบบ1แห่งแล้วก็กระจายไปเขตต่างๆในพื้นที่นะคะเดี๋ยวอนาคตไม่นานเกินรอเขาจะปรับปรุงศูนย์พัฒนาเด็กทั้ง312
อืม อืม
ศูนย์ที่อยู่ในการดูแลของสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครให้ได้มาตรฐานหมดเลย อันนี้คือต้นแบบนะคะน้องๆเนี่ยก็คือได้รับการปลูกฝังทุกอย่างคุณธรรมจริยธรรมความรู้สุขภาพกายภาพตั้งแต่เด็ก
ใช่ อืม
แล้วก็ย้อนมาดูรุ่นเราอันนี้ก็คือไม่ได้รับการปลูกฝัง
ใช่ นมได้กินไหมถามจริง
นมกินนมแพะนมวัวนม
พี่นมแพะหายากมากเลยนะ
ไม่นมวัวเอ้ยกินนมแม่พูดเล่นเดี๋ยวแม่น้อยใจ
ไม่แล้วไม่แล้วคือตอนที่เราเรียนประถมนี่พี่กินนม
พี่กินนม
อย่างผมเนี่ยอะผมอยู่ใกล้มอไงผมจะกินนมคณะอกของมอ
ใช่ไหมของพี่มีนมมาส่งที่โรงเรียนเหมือนกัน
ของมอเกษตรไหม
ไม่บูด
ไม่บูด
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรอ่ะเอาจริงๆแต่อร่อยอ่ะ
อ๋อ แต่ถ้าเกิดเป็น
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหนองโพ
มาส่งเลย
คือเหมือนแบบโรงเรียนเขาอาจจะแบบว่ารับนมหนองโพแล้วก็มากินจริงป่ะมีก็มีคลาสป.1
โรงเรียนพี่มีคลาสมากเลยอะ จริง
คลาสป.2 คลาสป .3
อ๋อเป็นคลาสเรียน
เป็นคลาสเรียน
ผมพูดถึงมีระดับมากครับผม
อ๋อจริงป่ะก็เด็กๆก็จะชอบกินนมกันไม่เททิ้งไม่บูด
จริง อ๋อ ไม่เททิ้งไม่บูดไม่บูดเหมือนกันครับชอบกินนมสตรอเบอรี่
ใช่ <laughs> จริงว่าโอ๊ยรสชาติมันอร่อยนะ
เอออร่อยแล้วเวลากินต้องแบบจับแล้วก็เอานิ้วก้อยกินสตรอเบอรี่ด้วยด้วย
ใช่ป่ะ <laughs> เพราะอะไรรสชาติมันพาไปหรือว่าไง
มันเป็น feeling
มันเป็น feeling จริงนะ
พอกินนมช็อกโกแลตจะเริ่มกำแล้วกินแบบนี้แบบเท่
เอ้ยพี่รู้สึกเหมือนกันเหมือนรู้สึกว่าสตรอเบอรี่มันหายากอันนี้ไฮโซนะเพราะว่าโรงเรียนพี่สตรอเบอรี่มาทีนี้คือกรี๊ดโรงเรียนแตกกันเลยนะ
ๆเดี๋ยวคือสตรอเบอรี่นี่คือเป็นลูกๆเลยเหรอ
ไม่เป็นรสสตรอเบอรี่ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรสจืดรสหวานนี่ถือว่าน่าละหรูละ
เป็นนมสตรอเบอรี่มา อืม อ่า
ถ้าสตรอเบอรี่มาทีนี้แบบแทบจะแย่งถึงกันเลยทีเดียว
เหมือนโรงเรียนผมเลยนะเวลาไปสหกรณ์ช่วงเที่ยงเนี่ยไปซื้อนมของคณะอุตสาหกรรมเกษตรของมอนั่นแหละสตรอเบอรี่จะหมดก่อนช็อกโกแลตจะหมดตามมาไอ้จืดกับหวานเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครกิน
มอ ใช่ไหมมันเป็นเหมือนเทรนด์ถ้าเป็นเด็กยุคนี้เคยถามเขาบอกว่ารสกล้วย
อืม อ๋อ
ใช่ไหมเด็กๆจะชอบกินนมกล้วย
นมกล้วยใช่ไหม อ๋อ
มันก็จะเป็นของใหม่
กินไปเถอะครับนมอะไรแต่ว่าอย่าลืมว่าแปรงฟันด้วยแล้วกันเพราะว่านมเหล่านี้แม้จะมีรสที่แต่งกลิ่นสีก็มีความหวานด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ แล้วมันก็อาจจะทำให้ฟันผุได้นะคะทีมงานของเราทุกวันนี้หลายคนก็ชอบกินมากใช่
ใช่ ยังกินนมอยู่ครับผม
นะคะทำให้เขาไม่หยุดสูงเขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ
เขามีแคลเซียมกันทุกคนเลยนะครับผมอ่ะจากข่าวของเด็กไปดูข่าวผู้ใหญ่กันบ้างนะฮะเป็นการมอบนโยบายให้แก่
ถูกต้องนะคะ ค่ะ ค่ะ
50 เขตของท่านปลัดกรุงเทพมหานครคนใหม่จะเป็นอย่างไรเชิญชมเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ขออนุญาตกล่าวต้อนรับท่านปลัดนะครับกรุงเทพมหานครนะครับมอบนโยบายแก่
ค่ะ
50 เขตนะครับย้ำให้บริการประชาชนและก็บริหารการเงินให้มีประสิทธิภาพนะครับ
ค่ะ
ทางคุณพีรพงษ์สายเชื้อปลัดกรุงเทพมหานครมอบนโยบายให้แก่ผู้อำนวยการเขตและผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต
อืม
50 เขตสำนักงานเขตนะครับได้กล่าวว่าการทำงานของตนเองนั้นมุ่งเน้นที่จะนำนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแผนพัฒนากรุงเทพมหานครและภารกิจตามนโยบายของรัฐบาลมาปฏิบัติให้เป็นผลสำเร็จซึ่งขอให้ทุกคนนั้นร่วมมือกันอีกทั้งทำงานร่วมกับสภากรุงเทพมหานครซึ่งประกอบไปด้วยนักวิชาการนักบริหารนักกฎหมายและนักตรวจสอบขอให้เขตทำงานด้วยความรอบคอบทั้งนี้ปลัดกทมนะครับกล่าวถึงสิ่งที่ตั้งใจจะดำเนินการให้เร็วที่สุดคือด้านการจัดการน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
เมื่อพ้นฤดูฝนนะครับจะเป็นช่วงเวลาของการขุดลอกคูคลองซึ่งปีที่ผ่านมาได้ดำเนินการตามแผนด้วยดีทั้งนี้ขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมต่อไปซึ่งในคลองบางสายจะมีปัญหาผักตบชวาอย่างต่อเนื่องแม้จะมีการจัดเก็บเป็นประจำส่วนในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งจะต้องมีการหารือเพิ่มเติมเพื่อเตรียมการรับมือและแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจริงได้จากช่วงจากนี้ต่อไปเพราะว่าจะเข้าสู่ปลายฝนและก็ต้นหนาวแล้วก็จะเริ่มมีความแห้งแล้งมาแล้วนะครับ
อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะนี่เลยนะคะกำจัดวัชพืชโอ้โหเป็นงานใหญ่นะคะบางทีก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะใช้แรงคนอย่างเดียวคงยากนะ
ผักตบชวานี่ใคร ผมเคยเล่าแล้วนะว่ามีคนเอาผักตบไปทำเป็นกรอบรูปพุทธศิลป์เป็นกรอบรูปธรรมดาอะไรเงี้ยใครจะซื้อเนี่ยไปขอซื้อเลยหรือไปขอฟรีก็ได้ผมว่าเขาทิ้งแล้วล่ะ
อืม เออ อ่า เออ ค่ะ เหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆผมเคย
มันเป็นงานอาร์ตเลยนะ
มันเป็นงานอาร์ตพี่เอาผักตบมาผ่านกระบวนการง่ายๆเลยคือตาก
เออเออเออ ค่ะ
แห้งอะไรเงี้ยแล้วก็มาอัดกรอบ
เออเออ อืม
ก็มีทั้งเป็นกรอบรูปแล้วก็มีทำเป็นรูปพุทธศิลป์ไว้บูชาตามบ้านคือจากผักตบไร้ค่าเนี่ยจะมีค่าประมาณ
ใช่ไหม เออ
4-5,000 เลย
ใช่นะคะหรือว่าแบบสาวๆก็เนี่ยกระเป๋าผักตบชวาใช่ไหมคะเออนำไปใช้ประโยชน์ได้หรือทำเป็นพวกอะไรอะตะกร้าสานใส่ของจุกจิกอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ทนทานอยู่นะคะ
นะครับ อ๋อ ใช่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  ใช่ ผักตบที่มีเยอะตอนนี้ก็จะมีค่าขึ้นมาทันทีนะครับ
ค่ะ เออนะคะอ่ะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะเมื่อกี้เห็นสีเขียวๆแล้วนะอาจจะเป็นเขียวที่ไม่ดีนักมันเป็นเขียวผักตบไงอันนี้ต้องกำจัดแต่ว่าสิ่งที่เราจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวลงไปคือต้นไม้ใบหญ้าที่มีประโยชน์
อ่า อ๋อ ซอกฟันนี่เพิ่มได้ไหม
อันนั้นเป็นผักเขียวเออ
อ๋อ เวลายิ้มก็ยิ้มเกษตรจ้า
สดใส เออเออเธอยิ้มเกษตรจังเลยนะ
อ๋อเป็นคนรักโลก
เออเป็นผลรักโลกเธอยิ้มแล้ว
ไม่ดีนะ
โลกเป็นสีเขียวเลยอันนี้ไม่โอเค
เป็นสีเขียวเลยเอาสีชมพูดีกว่าเนาะ
เออดีกว่า
ก็ใครกินข้าวช่วงนี้แล้วอย่าลืมเข้าไปเช็คฟันด้วยนะครับว่ามีอะไรติดหรือเปล่ากินต้มยำมากินผักเป็นเรื่องที่ดีแต่ผักอาจจะไปติดซอกฟันได้อาจจะทำให้เราเสียบุคลิกภาพได้
เออเออเออ เออ ค่ะ ใช่ใช่ เออ ใช่ค่ะ
เตือนคุณผู้ชมคุณฟังเพราะว่าผมเคยเจอมาแล้ว
เออยังไงยังไงตัวเองเลยใช่ไหมแบบ
ผมเองนี่แหละ ตัวเองกินผักเยอะในช่วงนี้ไง
เออเออแล้วยิ้มออกมา
ไอ้พวก ฮะหวัดดีเขียวเลยมันเสียเซลล์นะไม่ใช่อะไร
นะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นคนรักสุขภาพนะคะเป็นเพื่อนก็เตือนกัน
ครับผม ใช่ไม่เตือนมันล้อเลยแหละ
ใช่ไหม
เออ
หรือไม่ถ้าแบบไม่กล้าเตือนกลัวเขาโกรธก็ยกกระจกให้ดูโกรธกว่าเนาะ
อ่า ผมว่าสะกิดดีกว่าคือสะกิดเป็นการส่วนตัวพี่
<laughs> เตือนตรงๆดีกว่า มันไม่ใช่เรื่องผิดคือแบบทุกคนก็กินผัก
ไม่แต่คือสะกิดแบบพี่ลูกน้ำพี่ลูกน้ำผักติดฟันผมจะไม่โกรธคนอย่างนี้เลยแต่ถ้าเกิดยืนกันหลายคนไอพี่ผักติดฟันว่ะอันนี้โกรธแล้วเริ่มโกรธแล้ว
เออเออเออ เออเออ เออเออไม่โกรธไม่โกรธ โดยเฉพาะสมมติอยู่หน้าหญิงที่เรากำลังแอบปลื้ม
ไม่มีแล้วมีแฟนแล้วปื้มไม่ได้แล้ว
ไม่มี ไม่เป็นไรอวยพรให้เจอ
อ่า สมมุติเจออยู่กับผู้ใหญ่ที่เรากำลังคุยงานโอ้โหบุคลิกภาพเสียเละเทะ
กำลังแบบพี่เดี๋ยวโอ้วันนี้นะผมจะมอบหมายให้คุณไปทำงานนี้
จ้างงานพิธีกร
แล้วก็พี่ก็เดินมาพี่ผักแกติดฟัน
เละ ผมโกรธพี่ลูกบวชอ่ะบอกเลย คือมากระซิบก็ได้ไลน์มาก็ได้อะไรอย่างนี้
ดีกว่าดีกว่านะคะ
ก็เป็นเรื่องบางๆนะระหว่างการเตือนกับการประจานโอเคนี่แค่เรื่องพื้นที่สีเขียวนะ
ใช่ ค่ะเราไปกันได้ไกลมากเลยมาต่อกันที่เรื่องนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องโครงข่ายพื้นที่สีเขียวนะคะเดี๋ยวไปดูภาพกันเลยดีกว่านะคะ
ไปต่อเลย ครับผม
สำนักผังเมืองกรุงเทพมหานครมีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นโครงการจัดทำแผนแม่บทโครงข่ายพื้นที่สีเขียวในพื้นที่กรุงเทพนะคะการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็คือเขาหาแนวทางในการพัฒนาพื้นที่ในการเชื่อมต่อทุกๆด้านเลยนะคะโดยผู้อำนวยการสำนักผังเมืองกรุงเทพมหานครคุณวันชัยถนอมศักดิ์นะคะท่านก็จัดการประชุมครั้งนี้นะคะร่วมกับศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้นเพื่อจะพัฒนาริมคลองสำคัญต่างๆถนนสายหลักสวนสาธารณะในกรุงเทพคือทุกจุดที่เราจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวเข้าไปได้เนี่ยแหละค่ะให้เชื่อมต่อกันเป็นโครงข่ายเชื่อมต่อระบบนิเวศนะคะแล้วก็เชื่อมต่อนี้ด้วยกำลังฮอตฮิตที่สุดจักรยานนะคะ
อืม ไบเลน
ไบเลนต่างๆนะคะแล้วก็เดินเท้าด้วยรวมถึงระบบขนส่งมวลชนทางบกทางน้ำระบบรางให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมเกิดสิ่งแวดล้อมที่ดีซึ่งการประชุมครั้งนี้ที่ดีมากๆก็คือเขามีการตอบข้อซักถามนะคะคือยกมือถามได้เลยใครสงสัยเรื่องอะไรแล้วก็รับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานต่างๆด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะวันที่
อืม
21 ตุลาคมเขาจะประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะเปิดให้องค์กรอิสระประชาชนทั่วไปสถาบันการศึกษาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามารับฟังด้วยแล้วก็เปิดโอกาสให้แสดงความเห็นอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นการแบบว่าแชร์กันเพราะว่า
ใช่
บางท่านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นประชาชนคนธรรมดาที่แบบไม่ได้ทำงานสังกัดองค์กรหน่วยงานไหนเลยแต่ว่าไอเดียดีอะ
อืม อืม
แต่เขาไม่มีโทรโข่งที่จะพูดอะคือเขาคิดได้ของเขาคนเดียวแต่ทีนี้ถ้าเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบไปเสนอความคิดแล้วแบบเฮ้ยทุกคนคิดไม่ถึง
หรืออาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องน้ำเรื่องพื้นที่สี่เขียวกับตัวเองเอามาแชร์กันหัวเดียวกระเทียมลีบ
ใช ใช่แล้วเป็นคนที่อยู่กับปัญหาโดยตรง
ใช่ ก็ถ้าเกิดช่วยกันคิดก็ทำให้มีมิติที่หลากหลายมากขึ้นเป็น
ค่ะ ถูกต้อง
3D เป็น 3D
หลายหัวดีกว่าหัวเดียว
หรือเป็น 4D ไหม
อะไรนะ 4D ก็ดีใช่ก็จะเห็นรอบด้านเลย
4D สี่มิติเลย ครับผม
หลายหัวดีกว่าหัวเดียว
ครับผม
สองหัวสวยแน่เลย
นกสองหัวแล้วไม่เกี่ยวนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาหาคำคมกันดีกว่าช่วงนี้
ไม่เกี่ยวกัน ค่ะจริง
เราพักกันสักครู่ทั้งสองคนสองหัวแล้วกัน
พักก่อนพักหาคำคมก่อน ดีค่ะทั้งสองหัวเลยค่ะสักครู่ค่ะ
นะครับ พักก่อนแล้วกัน หัวเดียวกระเทียม